คะน้าปลาช่อนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ปลาช่อนของเราก็จะเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะครับเอาไปทอดก่อน คะน้านี่ก็เป็นคะน้ายักษ์เลยนะครับ ก้านเขาจะกรอบกรอบกรอบมากเลย ขั้นตอนการทำไปชมกันครับ ปลาช่อนแดดเดียวนี่ก็เดี๋ยวจะไปทอดนะครับ แล้วก็จะ หั่นก่อนเลย นี่ หั่นครึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเอออย่าเล็กนักนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเนื้อหด คะน้ายักษ์เนี่ยแล้วก็ ปอก เปลือกตรงช่วงก้านออกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ ซอยหั่นเลยนะครับกรอบๆนี่นะครับ กรอบมาก ช่วงใบก็หั่นเหมือนกันนะครับม้วนก่อน รวบแล้วม้วนแล้วก็หั่นเลย คะน้ายักษ์ของเราก็หั่นเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ แต่ก็จะทอดปลาก่อนนะครับ ปลาก็จะทอดด้วยไฟแรงนะครับนี่น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาทอดได้เลย นี่นะครับก็สีสันแบบนี้เลยนะครับสวยงามแล้วพอเลยพอ
Okay.
ก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมสับแล้วพริกนี่ยังไม่สับ เดี๋ยวก่อนสับก็ ตบก่อนพริกนี่ก็จะเป็นพริกแดงนะครับเดี๋ยวใช้พริกเขียวเพราะว่าพริกเขียวเนี่ยมันจะ กลมกลืนกับคะน้าของเรานะครับเวลากินเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าครับเป็นคะน้าหรือเป็นเป็นพริกนะครับก็ เผ็ดแน่นอนอันนี้เราจะเป็นพริกแดงนะครับแต่แล้วเราทำการการตบ เดี๋ยวเรียงดีๆก่อน เสร็จแล้วก็ตบได้เลย ตบไปแล้วนะครับเนี่ยกระจายเลย เดี๋ยวอนุญาตครับใช้ส้อมนะครับใช้มือไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ด กระทะไปเดิมนะครับน้ำมันนิดหน่อย กระเทียมสับ พริก อันนี้ก็ผัดให้หอมเลยนะครับหอมดีแล้วก็ คะน้า ใช้ไฟแรงเลย เติมน้ำนิดหน่อย เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม น้ำตาลนิดหน่อย การปรุงรสก็อย่าไปเค็มมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่ ปลาแดดเดียวมันเป็นเป็นปลาเค็ม นะเกือบสุกแล้วก็จะใส่ปลา ใส่ปลาแล้วก็ เอาวันนี้แล้วพอเลยนะครับพอปิดไฟ จัดใส่จาน คะน้าปลาช่อนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มันนี้มากับเด็กหญิงจินนี่นะครับ จินนี่ก็อ่ามีช้อนครับมีส้อมครับนี่นี่นี่คะน้ากับปลาช่อนไปแล้วไปแล้วอืมเอาน้ำผัดน้ำผัดเนี่ยเด็กๆก็ชอบน้ำผัดกันนะครับช้อนอย่างเดียวก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรุงรสอย่าเพิ่งเค็มมากนะครับ อืม นี่ก็เอามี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 ปลาช่อนนี่มันมีก้างนะไม่ไม่ดูเลยเหรอ เออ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 ตรงครีบมันนะเอาชิ้นเล็กหน่อยดิครับชิ้นเล็กหน่อย เออชิ้นใหญ่เกินเราท้อ อืม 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 ทีนี้ก็อาบน้ำมาแล้วนะครับนี่อืม อ่าเจนนี่บอกว่าขอขออนุญาตใช้ใช้ใช้มือดีกว่านะครับอืมไม่เป็นไรครับบ้านเราครับบ้านเราครับบ้านเราครับ อ่า นาครับ อืมขวับ กล้องตามไม่ทันเลย เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห โอ้โห เมนูปลา แมวต้องมา